งานนี้แม่น้อยออกมาพูดแล้วล่ะค่ะ หลังจากที่ลูกสาวแต่งกับพ่อหม้าย แม่ว่ายังไงมาติดตามกันสำหรับแม่น้อยโพงามนะคะเป็นลูกสาวสุดที่รักค่ะ มีลูกสาวสุดที่รักอย่างหญิงรัฐา หากใครติดตามแม่น้อยดีเนี่ยจะทราบว่าหญิงนั้นรักและดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีสำหรับหญิงบอกได้เลยค่ะว่าเป็นลูกสาวที่กตัญญูยอมทำงานอย่างหนักเพื่อปลดหนี้ให้กับแม่ ซื้อบ้านหรู ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยก็ทราบกันดีนะคะว่าเธอเข้าสู่ประตูวิวาห์กับแฟนหนุ่มอย่างตุลตุลเรียเทพ เมื่อกลางปีที่ผ่านมาค่ะ บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นทั้งฝ่ายผู้ใหญ่ทั้งสองบ้านบ่าวสาวเองเนี่ยออกมาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย งานนี้นะคะมีโอกาสได้พูดคุยกับแม่น้อยค่ะ แม่น้อยก็บอกเลยนะคะเปิดใจเล่าถึงลูกเขยของตนเอง ในตอนแรกก็ยอมรับว่าไม่อยากให้ลูกสาวตนเองไปยุ่ง คนที่เคยแต่งงานมาแล้วเนี่ยในที่สุดตุลก็สามารถเอาชนะใจแม่ยายได้ โดยแม่น้อยเล่านะคะว่า เรื่องเก่าๆอะไรเนี่ยแม่ไม่สนใจทั้งนั้นแหละสำหรับตรงนี้คุณมีภรรยาแล้วอะไรมาก็ไม่เป็นไร แต่พอแม่รู้ข่าวในช่วงแรกๆนั้นแม่ก็บอกเลยนะ น้องหญิงหยุดนะ อย่าเป็นตัวเหลือบตัวไร ซึ่งในตอนนั้นเองเนี่ยฝั่งน้องหญิงเขาก็บอกว่าแม่ทำไมพูดอย่างนั้น คือเราเป็นคนบ้านนอกไงก็พูดตรงๆ เขาก็เลยอธิบายให้ฟังว่าข่าวมันก็คือโคมๆขึ้นมาเลย แม่เตรียมตัวอะไรบ้าง คือแม่ก็รอนักข่าวสัมภาษณ์เมื่อไหร่แม่จะตอบชัดๆ เพราะฉะนั้นหญิงสะอาดพอที่จะรับเรื่องตรงนี้ได้ ซึ่งไหนที่ลูกทำไปแม่เชื่อใจลูกทุกอย่าง เพราะว่าถ้าเรื่องไหนผิดเขาไม่ทำต่อ ให้เป็นความรักก็เถอะ คือเขาไม่ทำตอนนั้นแม่ก็น้อยนิดนึงละ แล้วหญิงเองก็มาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นหญิงอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หญิงเป็นคนที่แบบว่าถ้าคบแล้วแม่มีปัญหาเขาปิดประตูเลยห้ามแต่งงานอย่างเดียว แต่พอตุลเข้ามาตรงนี้ มันก็จะเป็นดวงจริงๆแหละ แม่เองพ่อของน้องหญิงเนี่ยก็มีครอบครัวมาแล้วนะ มีลูกมาด้วยคนหนึ่งด้วยซ้ำไปก็ยังอยู่ได้ ทุกวันนี้ครอบครัวเขายังรักแม่อยู่เลย ไม่จำเป็นต้องทดสอบแค่เขาเสมอต้นเสมอปลายก็โอเคแล้ว ไปลามาไหว้ไม่ได้อะไร ตุลเขาเป็นคนที่พูดน้อยอย่างดีก็คือมารับหญิงไปกินข้าว คือตอนนั้นหญิงไปเข้าห้องน้ำเราก็เลยได้เห็นทัศนคติของเขา คือเขาอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคนดีมาก ถามว่าเจอกันได้ยังไง ก็เล่าให้ฟังเลยนะ คือตัวแม่เองไม่เคยมีปัญหา เป็นแม่ยายที่น่ารักมากๆเลย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ารักมากๆค่ะ